หวัดดีทุกคนวันนี้เราจะมาขี่รถจักรยาน ไปกันเลย ขับได้ไหมเนี่ย สภาพรถไม่น่าไว้ใจเลย ขับได้อยู่ทุกคน ดูสิมันขับได้ โอ้ย ทำไมมันดูว่างๆตรงเนี้ย โอเค เฮ้ยขับได้สักที ซ่อม ซ่อมโซ่มาตั้งนานกว่าจะขับได้ อึ๊บ เฮ้ย หลังบ้านแห้งแล้วเหรอเนี่ย ไม่ได้มาดูตั้งนาน อึ๊บ บรรยากาศดีใช้ได้เลยนะเนี่ยครับ อืม ไม่ได้มาหลังบ้านตั้งนานทุกคน เอ่ม อันนี้เหล็กเราที่เราฟาดมาตั้งแต่ ปีที่แล้ว ฟาดกลับเข้าคืนบ้าน เออนะทุกคนเออ สวยดีไหม น่าจะสวยเลยมั้ง มันขี่ยากแค่ว่าบัดที แล้วไม่ต้องขี่นะรถจักรยานนี่ ยางแบน น่นะทุกคน วันนี้จะพามาทำอะไรก็ไม่รู้นะ แต่ว่า ก็ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคน ทำไมแดดจ้าจังวันนี้ ตอนนี้เป็นตอนสี่โมง กี่โมงแล้ว สี่โมงครับจะห้าโมงแล้วแหละ เท่ากับเราเล่นเก้าสิบเก้าคืนแสดงว่า เราเล่นถึงสองร้อยวันแล้วทุกคนถ้าเป็นตอนนี้ถ้าเราขยันเล่น แต่ช่างมันเถอะเราไม่เล่นนะทุกคน อัดไปคลิปไปแล้วนะ คลิปเล่นโลบอกนะทุกคน อ่ะอ่ะ ใช่ใช่ อันนี้ก็จะเป็นบ้านของเรา แล้วเราก็จะมาให้อาหารปลานะ ทำไมมันเละตุ้มเป๊ะอย่างนี้เนี่ยอ่างปลาเนี่ย ฮะห้ามจริง อึ๊บ เปิด นา ทำไมมันเปิดยากจังเนี่ย ฝาปิดแน่นใช่ไหม อืมได้มาแล้วอาหารปลาไปกิน ไม่ได้กินตั้งนานใช่ไหมพวกปลาน้อย เออเอิม เออไม่มีอะไรนะทุกคนไปกันต่อเลย เมื่อกี้ไม่มีอะไรนะให้มันจุกตายอยู่นั่นแหละ นะทุกคน เฮ้ยอันนี้ป้ายอะไร โอเครู้เลย มันหล่นทุกคน เราจะขึ้นปีนเสาไม้ ขึ้นไป นี่คือการ อันตรายที่สุดที่เราเคย อุ้ย ลวดน้ำดีหนีบขา อ่ะติดได้แล้วทุกคนเจ็บ อึ๊บอย่า นี่ อันนี้แป้นบาสเรานะทุกคน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเราจะเล่นบาสให้ดู เดี๋ยวเอาอะไรมาตั้งโทรศัพท์ก่อนนะ หวังว่ามันจะไม่โดนโทรศัพท์ ลงแล้วทุกคนลง เฮ้ย ว่าวนี่นะ คนเห็นว่าวไหม ว่าว ว่าวนะทุกคนว่าว เฮ้ยว่าว ว่าวซื่อๆ ลูกบาสเราอยู่นี่ เขาให้โยนบาสไม่ใช่เตะบาสอันนี้เขาเรียกว่าเตะบาส วันนี้มีอะไรให้เล่นอยู่บ้างไหมนะ รถไถกันเหรอ แมลมโบ โอเคไม่ได้แมลมโบเลยทุกคน ขออนุญาตไปขี้ก่อนตอนนี้ปวดขี้